สวัสดีครับวันนี้มาคุยกับ เอ็ม เวฟร้อยสิบไอ ของ ป่ามอสเด็กเทคนิค อยู่ปีไหนปชปสปะ อยู่ปส เดี๋ยวมาคุยกับเขาอ่ะเอาไม้ไปเถอะ เนี่ยไม้ไปอยู่ไหนก็ได้ รถแต่งไงบ้าง มีอะไรบ้างครับ
ล้อล้อยูโก
ล้อดูล้อก่อนเลย โดนมาเท่าไหร่ครับล้อตัวนี้
คู่ละแปดร้อยครับ
คู่ละแปดร้อย พอดีอยู่ แล้วจาน
จานนี่ซื้อมาราคาราคาส่งครับสี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบจากที่ไหนครับรู้ไหม
นะครับ
ที่ไหนที่ไหน
เดี๋ยวนี่ซื้อมาจาก
เพจปะ
นี่ซื้อมาจากเก่าซื้อมาจากเพื่อนนะครับ
แล้วต่อไปจะมีโช้ค แท้ไหมครับเนี่ยโช้ค
ของแท้ของแท้
แท้เท่าไหร่ครับตอนนี้
ซื้อมาประมาณสามพันหกครับ
สามพันหก โช้คสามพันหก ปรับกี่ระดับครับเนี่ย
ปรับได้ปรับได้หลายระดับครับ
เครื่องเราก็เน้นเราก็เน้นเครื่องที่หลัง ป้าจะเปลี่ยนตรงเซ็นเตอร์ด้วย แล้วนี่สเตอร์โซ่
สเตอร์นี่ของของโอซากิทั้งชุดเลยครับ
สกิโดนมาเท่าไหร่โซ่สเตอร์
นี่ประมาณ ซื้อมาจากลาซาด้าประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ไล่เท่าไหร่
ไล่ ห้าสามสี่
ห้าสามสี่เน้นปลาย เน้นปลายรถคันนี้เขาเน้นปลาย ตะกร้าอ่าตะกร้านี้
นี่ครับตะกร้าเหล็กครับ
อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนึงนะครับมามันมาหาเสียงกันอีกแล้ว แล้วมีอะไรไหมครับมีไฟหน้า
ไฟหน้าครับตอนนี้ธรรมดาอยู่ครับ
ไฟหน้าธรรมดาไปเลี้ยว
ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ
กุญแจหายครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้องไม่โฟ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตอบถ้าเขาตอบไปพาหมากเท่าไหร่ครับเนี่ย
เป็นซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนแล้วสวิตช์สวิตช์ร้อยหนึ่งครับซื้อไฟฟ้ามา
ไฟพาหมากร้อยหนึ่ง กันเบรก เก่าแล้วนี่
พอแล้วก็
แล้วน็อตอุดกระจก คู่ละ
โอ้จบคู่ละสามสิบห้า
สามสิบห้า
เป็นขายเป็นตัวตัวสามห้า
ปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ตัวละสามห้า
ตัวสามห้า มีไล่น็อตตัวไหนมาครับน็อต
ไล่น็อตแข้งครับ
น็อตแข้ง ได้เป็นไทเท
โอเค
ไอ้ตัวให้มีน็อตไทเท แล้วก็ น็อตจุดหน้าด้วย เกือบทั้งคันใช่ไหมครับ
เหลือเขาเหลือน็อตชุดสี่อย่างเดียว
แล้วทำไมตัวนี้ไม่คลอง
ตอนนี้มันหลงมาหลง หลงเรา
หลงรอบ มีมือวิงด้วยข้างล่าง มือวิงกับขาเท่าไหร่ครับ
เมอร์ลิงนี่ตัวละร้อยแปดสิบส่วนขาประมาณสองร้อยห้าสิบ
ขาสองร้อยห้าสิบ มีแนวโน้มจะทำอีกครับเนี่ย ชุดสี
ชุดสีครับ
สีอะไรครับ
สีชมพูบานเย็น
ชมพูบานเย็น โอเคมีอะไรอีกไหมไปหน้าเฮ้ยชุดเรือนไม้ เกียร์ เปลี่ยนปะ
ไฟเกียร์ธรรมดา
อ่ะไม่เปลี่ยนไง
เปลี่ยนเกียร์สี่เกียร์เดียว
เกียร์เดียว อ้าวสังเกตขาตั้ง
ขาตั้งมันงานได้แท้ๆร้อยแปดสิบครับ
เท่าไหร่ครับ ที่ไหนครับเนี่ย
นี่ซื้อจากร้านแถวร้านด้วย
อ๋อเนี่ย
นี่ก็ซื้อจากร้านกุ้งครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
สองร้อยห้าสิบของดำของเตย
ดำคลองเตยด้วย ขาดอาร์มเนี่ยอาร์มของอะไรครับเนี่ยแปลก
นี่เป็นอาร์มแท้อาร์มประวานแท้ทุกสูง
ๆอาร์มปาวานแท้บุญโสนี่ครอบสเตอร์กับครอบสเตอร์หลังเท่าไหร่ครับเนี่ย
ของคอมพิวเตอร์หน้าร้อยแปดสิบหลังร้อยสามสิบครับ
หลังร้อยสามสิบ มีหมกไหมครับเนี่ย
เดิมเดิมเดิม
ข้างในอะไรครับเนี่ย
คอกองเลขครับ
ของเวท เครื่องทำเครื่องได้โมดิฟายไหม
คือสเต็ปสเต็ปลูกห้าสาม
ห้าสามไม่มีชัก
มี
ได้ ทำ ห้าสามไม่มีชัก น็อตนี่เกือบทั้งคัน พูดตรงเลย คันนี้สุด เหลือแต่เครื่อง ใช่ไหมตัวนี้เขาเรียกเสื้อสูบปะ เสื้อสูบ
ปากเขาเบา
แต่เข้าบาร์ยังไม่ได้ทำ ต่อไปให้เขานี่นี่ นี่ลืมเลยสาครอบครอบท่อเท่าไหร่ครับ
ก็ก็ซื้อมาราคาประมูลสี่ร้อยห้าสิบ
ราคาประมูลจากเพจ
โอเค
จากเพจ ผม โอเค เดี๋ยวให้ดูท่อให้ท่อเท่าไหร่ครับเนี่ยท่อทำมาซื้อมา
ก็ตอนนี้ท่อปั๊มคอซื้อมาแปดร้อย
ท่อลำคอแปดร้อยจากที่ไหนครับ
เดิมมันก็มาส่งสี่
เขาส่งจากบ้านโอ้ถูกนะเนี่ย เครื่องลองมาฟังเสียงเครื่องเลยดีกว่ามา อ่ะเครื่องค่อยๆเบิ้ลก่อน ลองฟังเสียงเครื่องก่อนครับค่อยๆไป ไม่ต้องเบิ้ล ท่อหมกใช่ไหมครับ
หกพันหก
หมก ไม่ดังมาก เน้นหนีตำรวจ ทั่วไปถูกต้องครับ เราลองเทหน่อยเทหน่อยค่อยๆเบิ้ลหน่อยเดียวไม่ต้องไม่ต้องตัด ยาวๆเบิ้ลไปต้องตัด ก็เรียกตำรวจได้อยู่ ท่อก็ดีบอกปิด เป็นออกมีอะไร ไฟ ไฟเท่าไหร่ครับเนี่ยไฟหน้าจอ
คู่ซื้อมาคู่ละร้อยคู่ละร้อยคู่
ตัวร้อย
หลอดแอล
มี
อี ดี
มีหลอด แอล อี ดี มีสติ๊กเกอร์นิดหน่อย คุ้นๆนะ อันนี้ของผมนี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เอาของผมมา นี่ของคู่กายของเขา น้องหมา ปิดไว้เดี๋ยวตำรวจจะ อืมเดี๋ยวผมต่อไปเดี๋ยวจะไปตัดต่อวิดีโออีกที ให้เดียน ติดแล้วครับเนี่ย จะตั้งใครนะ ต่อไปมีไล่น็อตไหมจะมีน็อตอีกไหนอีกตรงไหน
แล้วชุดสี
น็อตชุดสี ชุดสีแล้วก็ปั๊ม โชค โชคมีในน็อตจะใส่ของอะไรครับ
โอ้ของล็อกซี่
โชค
โชว์ก่อน
โชคของอะไร โชคนี่โชคหน้า
โชว์ที่ค่ายของเดิม
ใช้ของเดิม ปั๊มรถที่ ตัวไหน
ตัวบัม บัมเมาส์
ปั๊มเมาส์มีในน้องจะเล่นปั๊มเมาส์นะ ปั๊มเมาส์นี่ประมาณถามราคาไปยังประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ลองหา
เดี๋ยวผมจะแปะชื่อเฟซเขาใต้ล่างนะคุยได้ ถามราคาได้มีอะไรแต่งมันบ้าง เดี๋ยวผมหาก่อนเขาหมกเขาชอบหมกของ เพราะรถคันนี้ใส่หมกอยู่แล้ว ไม่หมกแน่นะ
นะ
ไม่หมกนะ
ไม่โมงเดิม
ไม่หมกเดิมๆครับ แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ชับล่าชับล่าน้ำ
มันคือ มันคืออะไรตรงนี้
ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับว่ามันคืออะไรตรงนั้น
ชับล่าน้ำ
ไม่ได้เป็นที่เกิดของอะไร ที่ครอบอะไร
ที่ครอบที่ครอบทุกสิ่งเดิม
คือความปกติเดิม โดยรวมรถก็ประมาณนี้งานดี กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะ รถมันก็พอได้นะครับงาน เด็ก มหาลัยก็ขี่อย่างนี้เนี่ยเด็กบ้านๆผมก็บ้านๆผมก็ขี่รถกระจอกกับมันอีก คนก็ไปกันเต็มอะมาดูของผมนู่นน่ะ เดิมๆ วิ่งเท่าไหร่
วิ่ง
top speed
ร้อยสี่บวก
วิ่งเท่าไหร่นะครับ
ประมาณร้อยสี่ได้
ร้อยปีหมอบ
บอกว่าขึ้นหมอก็อยู่ประมาณร้อยสี่กล่องตัดก่อน
กล่องตัดก่อน ต้องเป็นกล่อง เอ พี ไอ ใครจะเป็นสปอนเซอร์เข้าได้นะครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าได้นะ เขาได้ติดมือแล้วเนี่ย ผมว่าตาหน้าต้องเปลี่ยนนี่ ที่เหยียบมะพร้าว เจาะ ผมแนะนำเพื่อนแต่ละคนอะได้ดีหมดอะเขาดูว่าผมดิ แม่ไม่อยากจะเข้าไปดู อ่าเดี๋ยวผมตัดต่อเดี๋ยวผมขอตัดต่อวิดีโอแป๊บ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆผมไม่ได้เตรียมตัวก็เลย นี่จะมาก็มา ผมขอตัดต่อวิดีโอแก้ไขปัญหาเสียง เดี๋ยวก็เอาไปลงเฟซ เดี๋ยวว่างแล้วก็ลง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆคัน ยาง ยางใช้ยางของ ยาง ขอบเท่าไหร่เดี๋ยวล้อขอบเท่าไหร่อ๋อเจ้าของรถหนี นั่นจะขอบไปเก็บ อ้าวเช็ดแล้วเหรอ อ่าหาจะดูเจ้าของ โน่นเดินมาแล้ว ดังคนนี้ก็ดังในแต่นอยู่แล้ว ดังในด้านที่ดีใช่ไหมด้านที่ดีครับ โปรโมทไหมโปรโมทโปรโมทตัวเองไหมโสดไหมช่วงนี้
ฮะ
โสดไหม
เออจะว่าไงดีอะ
จะว่าไงโสดไหมครับ
ส่งส่งก็ไม่เจอ
อ๋อมันกระล่อนครับพูดตรง โสดจะไม่เชิง ขอแค่คนเป็นรี่คุยได้หมด โอเคเดี๋ยวผมนอกเรื่องเลย รถคันนี้ ผมไม่เชื่อวิ่งแค่ร้อยสี่สิบ ของผมก็ปาไปร้อยสี่สิบตั้งตามมันไม่ทัน ร้อยสามสิบตามไม่ทันร้อยสี่สิบมันเลย มันได้ประมาณร้อยห้า ร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้ถึงไหม ถึง
ถึงร้อยสี่
จะว่างเดี๋ยวหาท่อมาให้ลอง ท่อเพื่อนไหม
ขอแค่ไปก่อน
กูกู
ดังกัน
กูไป แล้วหาท่อเพื่อนๆในแถวรู้จักมาให้มันลอง โดยมากเด็กเด็กเทคนิคเด็กมหาลัยเขาแต่งประมาณไหนประมาณนี้ไหม หรือแต่งจะมากกว่านี้หน่อย
แล้วแต่คนบางคนก็น้อยบางคนก็มาก
อันนี้แต่งสวยงาม ไม่หมอบ หมอบเป็นบางอารมณ์
แต่เขาแล้วแต่เรา
มันมันมันถอกเป็นบางเวลา บางทีมันก็ถอกบางทีมันก็ไม่ถอก เดี๋ยวผมจะทำสติกเกอร์เอามาแปะตรงนี้เลยเด่นๆเลย ทีมส้มทีมทีมงานต้องหอ อ่ะส่วนหอก็ส่งหอยไง รถส่งหอนะครับ ใครเจอคนนี้ทักได้ มอส สาวมอสนะ ทักได้ทักได้คนนี้ทักได้ไม่ยิงใครกันเอง ไอ้แต่ไม่ไม่ได้คนรู้จักมันผู้หญิงก็ตัวดี โอเคครับเดี๋ยวขอตัดต่อวิดีโอนะครับแป๊บนึงบาย
Welcome to D J Ronnie Ron.